เจริญสุข ท่านสาธุชน ผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย รายการวิปัสสนากรรมฐาน ก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายเช่นเคย ก็เพื่อจะได้น้อมนำธรรมะคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาสู่จิตใจของญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลาย เพื่อให้เกิดความรู้เกิดความเข้าใจ แล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ก็จะได้เกิดความสุขความเจริญแก่ชีวิตสืบต่อไป ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลาย การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เป็นทางเดียวเท่านั้น ที่จะทำให้ รู้แจ้งแทงตลอดในสภาพธรรมะตามความเป็นจริงได้ เข้าถึงความไม่ใช่ตัวตนได้ที่ว่าไม่ใช่ตัวตนนั้น ก็สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่แหละไม่ใช่ตัวตน และสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายนี่แหละ ไม่ใช่ตัวตน ที่ไม่ใช่ตัวตนก็เพราะว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายคือเป็นรูปธรรมแต่ละอย่าง และเป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ เป็นสภาพรู้แต่ละอย่าง ชีวิตทั้งชีวิต ของแต่ละคนเนี่ย ก็เป็นเพียงนามธรรมเป็นเพียงรูปธรรม ไม่มีส่วนใดที่เป็นสัตว์บุคคลได้ เมื่อรู้โดยความเป็น สภาพธรรมะอยู่เสมอเสมอแล้ว ก็เป็นกุศลเป็นปัญญานะ เพราะว่า ปรมัตถธรรมคือสภาพธรรมคือสิ่งที่ไม่จริงเนี่ย ปรากฏนิดเดียวแล้วก็ดับไป รู้นิดเดียวแล้วก็ดับไป ไม่มีส่วนใดที่ จะไปยึดเอาได้ด้วยความเป็นตัวตน เพราะว่าผู้ที่เข้าไปเห็นสภาพธรรม ก็จะชื่อว่าเห็นทุกข์ เห็นทุกข์ก็คือเห็นความเกิดขึ้น และดับไปของนามธรรมรูปธรรม เมื่อรู้โดยความเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรม บ่อยๆ ก็จะประจักษ์ชัดว่า ไม่มีส่วนใดที่เป็นสัตว์บุคคลได้ ที่ เป็นทุกข์นะ ก็คือการเห็นนี่เองเกิดดับ ได้ยินนี่เองเกิดดับนะรู้กลิ่นนี่เองเกิดดับ รู้รสนี่เองเกิดดับรู้โผฏฐัพพะนี่เองเกิดดับ ความคิดนึกนี่เองเกิดดับ สีนั่นเองเกิดดับเสียงนั่นเองเกิดดับ นะกลิ่นนั่นเองเกิดดับรสนั่นเองเกิดดับ โผฏฐัพพะนั่นเองเกิดดับ ที่เป็นทุกข์เป็นทุกข์เนี่ยเพราะว่าเกิดและดับไป เกิดขึ้นและดับไป จึงเป็นทุกข์ จึงเป็นทุกข์ การที่เข้าไปพิจารณาจิตพิจารณาอารมณ์ ก็จะเข้าไปเห็นตามความเป็นจริง ในสภาพธรรมเมื่อในนามธรรมรูปธรรม เมื่อเข้าไปเห็นตามความเป็นจริงบ่อยขึ้น ก็จะ ปฏิบัติวิปัสสนาได้การที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ ต้องศึกษาให้เข้าใจ ในลักษณะของนามธรรมรูปธรรม ในลักษณะของสภาพธรรมะว่า นามคืออะไร รูปคืออะไร นามเนี่ย ที่เกิดที่ดับนะเกิดที่ไหนดับที่ไหน รูปนะเกิดที่ไหนดับที่ไหน อันนี้แหละ ญาติโยมจะต้องแยกแยะ หรือสอบถามหรือสนทนาให้เข้าใจ เมื่อเข้าใจแล้วก็ค่อยๆสังเกตลงไปพิจารณาลงไป เพราะว่าการรู้สภาพธรรมะที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือรู้ในขณะที่สภาพธรรมกำลังปรากฏจริงๆ คือหมายความว่ารู้ตรงขณะเห็น ขณะได้ยินขณะรู้กลิ่น ขณะรู้รส ขณะรู้โผฏฐัพพะขณะคิดนึก กำลังปรากฏจริงๆว่าเป็นเพียงสภาพรู้แต่ละอย่าง ได้รึกรู้ ตรงลักษณะของสีของเสียงของกลิ่นของรส ของเย็นร้อนอ่อนแข็งจริงเอ่อของของเย็นร้อนอ่อนแข็งจริงๆเอ่อที่กำลังปรากฏจริงๆว่า สิ่งเหล่านี้ เป็นสิ่งที่ปรากฏ แต่ละทางแต่ละทางแต่ละทวาร ไม่ปะปนกัน เมื่อเข้าไปพิจารณา บ่อยๆปัญญาก็เกิดขึ้นได้ ปัญญาจะเกิดได้ ก็ต้องสำเนียกสังเกต ในลักษณะของสภาพธรรมที่กำลังปรากฏ ตามทวารต่างๆจนกระทั่งเข้าไปเห็น เข้าไปรู้ แล้วก็ละคลายได้ พอฟังธรรมะนี่เพื่อสติจะได้ระลึกตรง เพื่อเข้าใจแล้วจะได้ พิจารณาได้ถูก คำว่าถูกก็หมายว่าถูกสภาพธรรม ไม่ใช่ถูกอย่างอื่น ถ้าถูกสภาพธรรมแล้วก็จะเห็นว่า ไม่มีส่วนใดที่จะยึดเอาได้เป็นได้ จริงๆ เพราะว่าทุกสภาพธรรมหรือว่าทุก ลักษณะเนี่ย ทุกนามทุกรูปเนี่ย มันยึดไม่ได้ถือไม่ได้เพราะ เป็นนามธรรมที่เกิดขึ้น รู้แต่ละทาง ได้ก็เป็นเพียงรูปธรรมที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย เมื่อเข้าไปเห็นในความที่เป็นสภาพธรรมก็จะยึดถือละคลายความยึดถือ ยึดไม่ได้ถือไม่ได้ ในสภาพธรรมแต่ละทางแต่ละอย่าง ด้วยเหตุนี้การปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานก็คือพิสูจน์สภาพธรรม พิจารณาสภาพธรรมสังเกตสภาพธรรม หรือรู้สภาพธรรม ที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ในขณะนี้เดี๋ยวนี้ ไม่ใช่ว่าขณะอื่น หรือขณะที่สภาพธรรมไม่ปรากฏนี่ไม่ใช่ หมายว่าสภาพธรรมนี่มี นิดเดียว คือหมายก็ว่าเห็นก็มีนิดเดียวได้ยินก็มีนิดเดียวรู้กลิ่นก็มีนิดเดียว รู้รสก็มีนิดเดียวรู้โผฏฐัพพะก็มีนิดเดียวคิดนึก ก็มีนิดเดียว สีก็มีนิดเดียวเสียงก็มีนิดเดียวกลิ่นก็มีนิดเดียวรสก็มีนิดเดียวโผฏฐัพพะก็มีนิดเดียวคิดนึก โผฏฐัพพะก็มีนิดเดียว ไม่มีอันใดเลยไม่มีสภาพใดเลยที่จะ ปรากฏ ยืนนานอยู่ได้หรือว่ายาวนานนี่ไม่มี ถ้าไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริงอย่างที่ได้พูดมานี้ก็เป็นโมหะเป็นอวิชชาเป็นความไม่รู้ เป็นความไม่มีปัญญาเป็นความไม่ระลึกศึกษา เมื่อไม่รู้ไม่เข้าใจตัวตนพอกพูนขึ้น ความไม่รู้พอกพูนขึ้นกิเลสคือความโลภโกรธหลงก็พอกพูนขึ้นใหญ่โตขึ้น เพราะแยกสภาพธรรมนี้ออกจากกันไม่ได้ รู้ทางตาไม่ใช่รู้ทางใจรู้ทางหูไม่ใช่รู้ทางใจรู้ทางจมูกไม่ใช่รู้ทางใจ รู้ทางลิ้นไม่ใช่รู้ทางใจรู้ทางกายไม่ใช่รู้ทางใจ ญาติโยมผู้ฟังต้องแยกออก นามทางปัญจทวารและนามทางมโนทวารนี่คนละอย่างกัน ไม่ใช่อันเดียวกัน ถ้าโดยปรมัตถธรรมแล้วจะมีอะไรไม่ได้เป็นอะไรไม่ได้ เอาอะไรก็ไม่ได้ที่บุคคลแต่ละบุคคลจะมีอะไรได้จะเป็นอะไรได้เนี่ย ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยชั่วครั้งชั่วคราว ที่แต่ละบุคคลเนี่ยสะสมไว้ ที่ได้สร้างไว้ทั้งนั้นเนี่ย ญาติโยมจึงไม่ควรเสียใจนะ ไม่ควรจะดีใจเกินไปเพราะว่าเป็นสภาพธรรมเท่านั้นเอง เราควรจะยอมรับความจริง ไม่ใช่เป็นไปหรือได้ตามที่อยากได้ตามที่ปรารถนา ในทุกเรื่องทุกอย่าง ทุกอย่างต้องเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เหตุปัจจัยพร้อมก็ได้เหตุปัจจัยยังไม่พร้อมยังไม่ถึงก็ไม่ได้ อันนี้จะต้องเข้าใจ แต่ว่าถ้าปัญญาไม่เกิดขึ้นก็พิจารณาอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าปัญญาขั้น เข้าใจธรรมะ เข้าใจสภาพธรรมเข้าใจปรมัตถธรรมไม่เกิดเนี่ยก็พิจารณาปรมัตถธรรมสภาพธรรมไม่ได้ จะต้องเข้าใจเนี่ย ทำความเข้าใจเนี่ยเป็นเบื้องแรกเลย คำทำความเข้าใจเนี่ยก่อนอื่นเลย ถ้าไม่เข้าใจแล้วนี่ปฏิบัติไม่ได้เนี่ย ปฏิบัติสมถะก็ไม่ได้ปฏิบัติสติปัฏฐานก็ไม่ได้ปฏิบัติอะไรก็ไม่ได้ทั้งนั้นน่ะ ดังนั้นญาติโยมจะต้องมีความ รู้มีความเข้าใจ จึงจะต้องศึกษาจึงต้องสนทนา จึงต้องมีธรรมฉากัจฉาแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน จนกระทั่งให้ตรงสภาพธรรมที่สุด รู้ นามธรรมชัดที่สุดรู้รูปธรรมชัดที่สุด ก็คือรู้เป็นนามจริงๆเป็นรูปจริงๆที่เรียกว่ารู้ชัด เพราะถ้าเป็นนามจริงๆเนี่ยจะไม่มีสัตว์บุคคล รู้เป็นรูปจริงๆจะไม่มีสัตว์บุคคล วิปัสสนาปัญญาก็คือปัญญารู้ ลักษณะของนามธรรมของรูปธรรมแต่ละลักษณะ นามคือสภาพรู้รูปคือสภาพไม่รู้ ไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตน เกิดขึ้นแล้วดับไปนะเกิดขึ้นแล้วดับไป เข้าไปเห็นอย่างนี้จนละคลายตัวตนได้จึงจะละคลายความเห็นผิดว่าเป็นสัตว์บุคคลได้ แล้วก็จะดับกิเลสเป็นขั้นๆไป นะดับกิเลสเป็นอย่างๆไปเป็นแต่ละชนิดไปจนกระทั่ง สูงขึ้นไปเรื่อยๆละเอียดขึ้นไปเรื่อยๆก็ตามปัญญาที่เกิดขึ้นนั่นเอง ญาติโยมจึงจะต้องอบรมปัญญา นะอบรมความรู้ความเข้าใจ ให้ยิ่งขึ้นให้มากขึ้นให้เพิ่มพูนขึ้น ญาติโยมอย่าประมาทว่า พระธรรมนี่ง่าย เพียงได้ฟัง นิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว หรือว่าละโลภะโทสะโมหะได้แล้ว หรือว่าสบายใจฟังธรรมเพียงสบายใจก็พอแล้ว ฟังแค่นี้นะญาติโยมทั้งหลายเรื่องขั้นฟังเนี่ยมันละคลายอะไรไม่ได้หรอก ที่จะละคลายอะไรได้จะต้อง ศึกษานะต้องระลึก ตรงสภาพธรรมะ ให้เห็นเป็นธรรมะจริงๆให้เป็น นามธรรมจริงๆเป็นรูปธรรมจริงๆ จึงจะเห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคล นะจึงจะเห็นว่าไม่ใช่ตัวตน อันที่จริงแล้วตั้งแต่เกิดจนตายตั้งแต่ตื่นนอนจนเข้านอนเนี่ย ถ้าโดยปรมัตถธรรมแล้วเนี่ยนะไม่มีสัตว์บุคคลอยู่เลย ไม่มีตัวตนเลยไม่มีอะไรที่จีรังยั่งยืนยาวนานเลย หมายความว่าจิตก็เกิดขึ้น รู้อารมณ์เพียงเล็กน้อย รู้รูปเพียงเล็กน้อยแล้วก็ดับไปแม้รูปเองก็ ถูกรู้นิดเดียวแล้วก็ดับไปแล้วนะ ไม่ใช่ว่า จะเป็นนามเนี่ยอยู่ได้นานเป็นรูปอยู่ได้นานเนี่ย ไม่ใช่หรอกแต่นี่ว่าเหมือนไม่เกิดไม่ดับเลยทั้งทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเพราะอะไร ก็เพราะว่า นามก็เกิดดับเร็วรูปก็เกิดดับเร็วอารมณ์ก็เกิดขึ้นดับเร็วจิตก็เกิดขึ้น ดับอย่างรวดเร็วนั่นเองจึงเหมือนไม่เกิดไม่ดับ ถ้าปัญญาไม่คมกล้าไม่ว่องไว ไม่ฟังให้เข้าใจเพิ่มขึ้นแล้วแล้วก็ไม่มีทางที่จะ รู้แจ้งแทงตลอดใน สภาพธรรมตามความเป็นจริงได้เลย ด้วยเหตุนี้นะ ญาติโยมผู้ฟังทั้งหลายที่อยากจะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ หรือว่าปฏิบัติกรรมฐานได้ถูกเนี่ยวิปัสสนาได้ถูกเนี่ย จะต้องรู้จัก ต้องเข้าใจจะต้องมีปัญญานะ จะต้องสะสม จะต้องอบรม จริงๆอบรมก็คือการได้ยินได้ฟังการสนทนาการระลึกศึกษาการมนสิการบ่อยๆนั่นเอง มนสิการในความเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรม ไม่ใช่พิจารณาหรือมนสิการเรื่องอื่น มาพิจารณาโดยความเป็นนามธรรมรูปธรรมเนี่ยจะเรียกว่าโยนิโสมนสิการก็ได้จะเรียกว่ารู้ก็ได้ จะเรียกว่าพิจารณาก็ได้นะ จะต้องมีความ ความเข้าใจ จึงจะระลึกตรงลักษณะของปรมัตถธรรมที่มีลักษณะ จริงๆเนี่ยได้มากขึ้น เมื่อตรงสภาพธรรมได้มากขึ้นก็จะเห็นว่าไม่ใช่สัตว์บุคคล ไม่ใช่ชื่อนะไม่ใช่ความหมาย อะไรใดๆทั้งสิ้นแหละ ก็เป็นเพียง ธรรมะเท่านั้นเอง ถ้าญาติโยมทั้งหลายรู้ธรรมะเข้าใจธรรมะพิจารณาธรรมะอยู่ พิจารณานามธรรมรูปธรรมอยู่ก็เรียกว่าอยู่กับธรรมะ เรียกว่าพิจารณาธรรมะเรียกว่าอยู่ใกล้กับธรรมะอยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้าก็ได้ ขณะที่อยู่ใกล้กับพระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ เป็นกุศลเป็นความสงบเป็นความ สุขทางจิตทางใจในขณะนั้น จิตก็ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงเพราะความปราศจาก กิเลส หมายความว่าความสุขใจหรือบุญกุศลหรือกุศลจิต หรือความสงบใจทั้งหลายนี่ก็คือได้แก่จิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนี่เอง จิตจะไม่โลภไม่โกรธไม่หลงได้ก็ต้องเป็นไปในทานบ้าง เป็นไปในศีลบ้าง เป็นไปในสมถกรรมฐานบ้างเป็นไปในวิปัสสนากรรมฐานบ้าง ไม่ใช่ว่าไปรู้เรื่องอื่นนะ หรือเข้าใจเรื่องอื่นแต่เข้าใจใน ทานศีลสมถะสติปัฏฐานเนี่ยหรือว่า พิจารณาหรือใส่ใจในสภาพธรรมเหล่านี้เนี่ย กุศลคือจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงก็เกิดขึ้นได้การที่จะปฏิบัติได้ดีได้ถูกต้องได้ เป็นปัญญามากขึ้นเนี่ย ญาติโยมทั้งหลายก็จะต้อง ได้ยินได้ฟังมากศึกษามากเรียนมาก พิจารณามาก แต่อย่างหนึ่งเนี่ย การที่จะรู้สภาพธรรมได้นั้นเนี่ย เรียนมากเท่าไหร่หรือเรียนน้อยเนี่ยก็ไม่สำคัญเท่าไหร่หรอก สำคัญอยู่ที่ว่าความเข้าใจถูก อย่างคำว่าธรรมะเนี่ย เช่นลักษณะเห็นเนี่ย ต้องรู้ว่าเป็นเพียงสภาพรู้ทางตา ไม่ใช่สัตว์บุคคล และสิ่งที่ปรากฏทางตาคือสีก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตา ไม่ใช่สัตว์บุคคล แต่ความคิดความนึกเป็นสภาพรู้ทางใจ ก็ไม่ใช่สัตว์บุคคลเช่นเดียวกัน มันตั้งแต่ศีรษะถึงปลายเท้าเนี่ย ไม่มีส่วนใดที่เป็นสัตว์บุคคลได้ เป็นเพียงนามธรรมเป็นเพียงรูปธรรม ฟังธรรมะเรียนธรรมะศึกษาธรรมะก็เพื่อจะเกื้อกูลให้ ญาติโยมทั้งหลายเนี่ยนะ หรือญาติโยมทั้งหลายเนี่ย ได้เข้าใจมากขึ้นนะได้เข้าใจสภาพธรรมคือ รู้ว่า เป็นเพียงสภาพรู้และเป็นเพียงสภาพไม่รู้เนี่ยได้มากขึ้น เมื่อเป็นสภาพรู้ก็รู้นามมากขึ้นนั่นเอง ตัวตนก็ไม่มี เมื่อรู้ว่าเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏไม่รู้อารมณ์ก็เป็นเพียงรูปธรรมนั่นเองเป็นการรู้รูปนั่นเอง ญาติโยม จะต้องมีความใฝ่ใจสนใจ ทำความเข้าใจในลักษณะ ธรรมะหรือฟังธรรมะจริงๆฟังเรื่องนามธรรมจริงๆฟังเรื่องรูปธรรมจริงๆฟังเรื่องมรรคมีองค์แปดนะจริงๆจึงจะเจริญวิปัสสนากรรมฐานได้ถูกต้อง ถ้า ไม่รู้ไม่เข้าใจก็พิจารณาไม่ถูกแยกแยะไม่ถูก ที่เรียกว่านามจิตนะหรือนามจิตนะมันเป็นเพียงสภาพรู้แจ้งสิ่งที่ปรากฏทางตา ทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกาย ทางใจ เช่นว่า เห็นเป็นเพียงสภาพรู้แจ้งนะรู้แจ้งสี สีก็ปรากฏทางตาเท่านั้นเห็นก็เห็นสีเท่านั้น ได้ยินก็เป็นเพียงสภาพรู้แจ้งเสียง และเสียงก็ปรากฏทางได้ยินได้หรือทางหูเท่านั้นน่ะ รู้กลิ่นก็เป็นเพียงสภาพรู้แจ้งกลิ่น ไม่รู้แจ้งอย่างอื่น กลิ่นก็เป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางจมูก รู้รสก็เป็นเพียงสภาพรู้แจ้งรส รสก็ปรากฏทางลิ้นเท่านั้น นั่นรู้โผฏฐัพพะ ก็เป็นเพียงสภาพรู้แจ้งเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว ก็เป็นเพียง สภาพรู้ โผฏฐัพพะเท่านั้นน่ะโผฏฐัพพะก็ปรากฏทางกาย ส่วนการรู้ทางใจเนี่ย ก็คือการรู้แจ้งนะรู้แจ้งเรื่องราวความหมายต่างๆสัตว์บุคคลสิ่งของเป็นเพียงสภาพรู้ทางใจ นั้นพิจารณาอย่างนี้จนกระทั่งค่อยๆเข้าใจ ค่อยๆปฏิบัติถูกพิจารณาถูกระลึกถูก เราหายไปเขาหายไปมีแต่ธรรมะ เท่านั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเท่ารู้แล้วก็ดับไปหมดไป เป็นอย่างนี้นะเนืองๆบ่อยๆ ถ้าญาติโยมทั้งหลายยังฟังเรื่องนี้ไม่เข้าใจก็ต้อง ก็ต้องไปฟังก่อน เบื้องแรก ของการที่จะปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานได้ต้องต้องมีความเข้าใจ เสียก่อนว่า นามธรรมคือสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปธรรมคือสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วนะ พอเข้าใจแล้วเราก็เริ่มพิจารณาเริ่มแยกแยะ หาความจริงว่ามันจริงไหม เนี่ยสภาพธรรมะคือนามธรรมคือรูปธรรม กำลังปรากฏอยู่แล้วนะ ตอนนี้ว่าญาติโยมทั้งหลายนี่มรรคไม่เจริญน่ะ ก็เลยปฏิบัติไม่ได้ ก็ต้อง สติต้องเจริญสติต้องระลึกปัญญาต้องรู้ รู้เป็นนามธรรมรู้เป็นรูปธรรม แล้วก็ รู้บ่อยๆก็เรียกว่ามีความเพียร ในการที่สังเกตสำเนียกพิจารณาและลึกศึกษาเนี่ยก็เรียกว่าความเพียร เมื่อมรรคสามมรรคเจตสิกมรรคสามเกิดขึ้นทำหน้าที่บ่อยๆ จนกระทั่ง เจตสิกมรรคห้าเจริญนะเจตสิกมรรคแปดเจริญครบบริบูรณ์สมบูรณ์เมื่อไหร่เนี่ย เมื่อนั้นนะญาติโยมจะได้กลายเป็นพระอริยบุคคลคือพระโสดาบันนะ เพราะรู้แจ้งแทงตลอดในสัทธรรมะ ปัญญาไม่ใช่ว่าจะไปรู้สิ่งอื่นญาติโยม ปัญญาขั้นวิปัสสนาเนี่ยก็คือรู้สภาพธรรมะ รู้สภาพธรรมะรู้นามเป็นนามรู้รูปเป็นรูป จนกระทั่งประจักษ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ของนามธรรมของรูปธรรมในทวารนั้นๆขณะที่ระลึกศึกษาเข้าใจธรรมะก็มีสมถะอยู่ด้วย สมถะก็คือจิตสงบจากโลภโกรธหลงชั่วขณะที่จิตเป็นกุศล แล้วก็เป็นกุศลคือจิตไม่โลภไม่โกรธไม่หลงในยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น นั้นถ้าถามว่ามันจำเป็นไม่ต้องไปเจริญสมถกรรมฐานก่อนจึงเจริญวิปัสสนาเนี่ย คำตอบก็คือว่า แล้วแต่อัธยาศัย แล้วก็ไม่จำเป็นจะต้องว่าเจริญสมถะก่อน คือถ้ามีเหตุปัจจัยนะเพียงพอ เรื่อง สมถะมา ฌานนั้นก็เกิดขึ้นได้ ถ้ามีเหตุปัจจัยเพียงพอ สิ่งนั้นก็เกิดขึ้นได้ เพราะสภาพธรรมแต่ละชนิดเนี่ยเกิดขึ้นตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไป ไม่ใช่สัตว์บุคคล ยึดมั่นก็ไม่ได้ถือมั่นก็ไม่ได้ แม้จิตที่สงบคือจิตที่ปราศจากความโลภความโกรธความหลงแล้วจะไปยึดก็ไม่ได้จะไปถือเอาก็ไม่ได้เพราะเป็นนามธรรมที่เกิดและก็ดับเหมือนกัน ญาติโยมก็ต้องรู้แจ้งลงไปที่ตรงความรู้สึกสงบนั่นแหละ ตรงที่ไม่โลภไม่โกรธนั่นแหละ ว่าเป็นสภาพธรรมชนิดหนึ่งเหมือนกัน ไม่ใช่สัตว์บุคคลใดๆ จะประจักษ์ว่าไม่ใช่สัตว์บุคคลได้เนี่ย ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอกญาติโยมจะต้องระลึกศึกษาสภาพธรรม แต่ละอย่างแต่ละทวารแต่ละทางแต่ละนามแต่ละรูปเนี่ยจริงๆต้องรู้จริงๆต้องเข้าใจจริงๆต้องชัดเจนจริงๆนั่นจึงจะละได้คลายได้ ไอ้ที่รู้เนี่ยมันเป็นเรื่องของปัญญาที่คลายเนี่ยก็เป็นเรื่องของปัญญานั่นเอง เพราะว่าถ้ารู้แล้วก็คือคลายนั่นเอง ถ้าไม่รู้ไม่เข้าใจก็ละไม่ได้คลายไม่ได้ ก็เหมือนไฟแหละญาติโยม ไฟนี้ทำหน้าที่อย่างใหญ่ที่สุดก็คือสองอย่าง หนึ่งให้ความสว่างสองกำจัดความมืด เช่นเดียวกันปัญญาที่เกิดขึ้นนี่คือนำทำหน้าที่รู้ แล้วก็ละ เมื่อรู้ว่าเป็นสภาพธรรมเป็นนามธรรมเป็นรูปธรรมแล้วก็ละความยึดถือเป็นตัวตน ก็อันเดียวกันนั่นเอง เราจึงจะต้องอบรมปัญญาหรือว่าคุยหรือเรียนหรือฟัง ให้เข้าใจให้ปัญญามันค่อยๆเจริญขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วก็ค่อยๆศึกษาค่อยๆสังเกตจนกระทั่งละคลายได้ ปล่อยวางได้ จนกระทั่งไม่ยึดถือขึ้นมาเป็นสัตว์บุคคลอีกต่อไป นั่นแหละเป็นพระอรหันต์นะท่านจะไม่ยึดถือในสภาพธรรม พระอริยเจ้ามีพระอรหันต์พระโสดาบันขึ้นไปเนี่ยนะ จะไม่ยึดถือในสภาพธรรมที่กำลังปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย สภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่เป็นสัตว์บุคคลเลย นะไม่ไม่ยึดถือเป็นสัตว์บุคคลเลยเพราะเป็นรูปธรรมแต่ละอย่างเป็นนามธรรมแต่ละอย่าง ญาติโยมจะต้องไม่เบื่อ นะไม่อิ่มไม่พอในการฟัง จะต้องศึกษาร่ำไปนะเรื่องนามธรรมรูปธรรมเนี่ย พิจารณาร่ำไปนะสนทนาร่ำไป เมื่อผู้ฟังเนี่ยฟังสภาพธรรมะตามความเป็นจริงว่า นามเป็นเพียงสภาพรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ รูปเป็นเพียงสิ่งที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกาย ไม่มีส่วนใดเป็นตัวตนนะไม่มีส่วนใดเป็นคนเป็นสัตว์ เมื่อรู้แล้วเข้าใจแล้วก็ระลึกศึกษาลงไปนะ ให้ชัดลงไปให้รู้แจ้งแทงตลอดลงไป เมื่อรู้แจ้งแทงตลอดแล้วนะ ความเบาใจความโล่งใจโปร่งใจก็จะเกิดขึ้น เมื่อไม่ยึดขึ้นมาถือมา ด้วยความเป็นตัวตน มันก็เบาสบายมันก็โล่งใจโปร่งใจ อันนี้เราอยากจะให้โยมทั้งหลายได้รับฟังต่อไป ในเรื่องสภาพธรรมะเนี่ย เป็นเรื่องสำคัญเลยญาติโยมจะต้องเข้าใจว่ามรรคมีองค์แปดนะ ข้อหนึ่งถึงข้อแปดนี้ว่าอะไรบ้างนะ แล้วก็นามธรรมได้แก่อะไรบ้างรูปธรรมได้แก่อะไรบ้าง ทั้งหกทวารเนี่ย รู้ลงไปแทงตลอดลงไปก็ละคลาย ได้ เมื่อละคลายได้มันก็คลายมันก็เบามันก็โล่งมันก็โปร่งใจ ดังนั้นญาติโยมที่มีความสนใจในเรื่องวิปัสสนารูปนามเนี่ยนะ วิปัสสนารูปนามเนี่ย ก็จะต้องสนใจฟังพิจารณาเรื่องนามธรรมรูปธรรมต่อไป เมื่อพิจารณา หรือฟังหรือเข้าใจเพิ่มขึ้นจนกระทั่งละคลายได้ นั่นก็ เป็นการเจริญปัญญาในธรรม เพราะฉะนั้นถ้าอยากมีความเข้าใจเรื่องวิปัสสนารูปนามเนี่ยญาติโยมทั้งหลายก็ ติดต่อนะหรือว่าร่วมเข้าร่วมโครงการอบรมวิปัสสนารูปนามนี้ได้ ท่านผู้ใดที่มีความสนใจนะ มีอบรมธรรมะนะวิปัสสนารูปนามหรือปฏิบัติวิปัสสนารูปนามอยู่ทุกวัน ตั้งแต่วัน วันวันวันอาทิตย์ก็ถึงวันอาทิตย์นั่นแหละตั้งเจ็ดวันนั่นเอง ตั้งแต่บ่ายโมงถึงเอ่อถึงสิบหกนาฬิกาหรือตั้งแต่บ่ายบ่ายหนึ่งโมงถึงบ่ายสี่โมงหรือสิบสามนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกา ถ้าหากว่าญาติโยมมีความสนใจอยากจะรู้อยากจะเข้าใจอยากจะเข้าปฏิบัติก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดนะ ได้หรือต้องการ หนังสือคู่มือเจริญวิปัสสนารูปนาม หรือเทปวิปัสสนารูปนามก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดต่างๆได้ โดยติดต่อได้ที่ สำนักงานธรรมะสู่ทางพ้นทุกข์ พระอาจารย์สุกายอาคากายโย วัดรวกบางบำรุ ถนนจรัญสนิทวงศ์ซอยห้าสิบเจ็ด เขตบางพลัด กรุงเทพหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่ง หมายเลขโทรศัพท์ สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง สี่ สาม สาม หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง อันนี้ก็ขอบอกให้ญาติโยมทั้งหลายรับทราบ วันนี้เวลาได้หมดลงแล้วขอความสุขกายสบายใจ ความเจริญงอกงามในธรรมะจงมีแก่ญาติโยมท่านผู้ฟังทั้งหลายจงทั่วหน้ากันจงทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร